กระทรวงพาณิชย์ขับเคลื่อนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ และผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณภาพดี เชื่อมโยงกับภาคเอกชน พร้อมวางแผนเจาะช่องทางการตลาดหลายรูปแบบ เพื่อกระจายสินค้าส่งตรงไปยังผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นและทั่วถึงนายสินิตย์ เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และกรมทรัพย์สินทางปัญญา ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและกระบี่ จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการขายสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ได้แก่ปลาเม็งสุราษฎร์ธานี เงาะโรงเรียนนาสาร ขมิ้นชันสุราษฎร์ธานี เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งระบบเศรษฐกิจฐานรากโอกาสนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ได้มอบหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียน จี ไอ ให้กับขมิ้นชันสุราษฎร์ธานีและปลาเม็งสุราษฎร์ธานี พร้อมทั้งลงนามข้อตกลงกับชมรมร้านอาหาร สมาคมโรงแรมและท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เพื่อเชื่อมโยงตลาดผู้ซื้อและแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
การลงพื้นที่ในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ราชการในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยการให้ความรู้และทรัพยากรที่สำคัญในชุมชนมาพัฒนาเป็นสินค้าและบริการ เป็นการรักษามาตรฐานและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค รวมถึงส่งเสริมให้มีการขยายช่องทางในการจำหน่าย ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ อันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
พร้อมกันนี้ยังได้ติดตามความคืบหน้าว่าที่สินค้า จี ไอ ในลำดับที่สองของจังหวัดกระบี่ นั่นก็คือทุเรียนทะเลหอย ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมขึ้นทะเบียน จี ไอ คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสินค้า จี ไอ ลำดับแรกของกระบี่ คือกาแฟเมืองกระบี่ โดยได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งสินค้ากาแฟเมืองกระบี่สามารถสร้างมูลค่าทางการตลาดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดได้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะเดินหน้าส่งเสริมการขึ้นทะเบียน จี ไอ อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและนำรายได้กลับสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน